สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะจ๊ะมานะเอาวันนี้นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่3สำรับนะคะในคลิปแบบ Pick a Deck นะจ๊ะในหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้นะคะจะเป็นแฟนที่ดีของเราในอนาคตได้ไหมและเขาจะทำอะไรเพื่อเราบ้างถ้าอยากรู้นะคะเราไปเช็คพร้อมๆกันเลยจ้ะเหมือนเดิมนะมีไพ่ให้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่สำรับที่1นะคะ สำรับที่2นะคะ และสำรับที่3นะคะให้เลือกไพ่นะคะที่ทุกคนคิดว่าเราชอบนะคะหรือดึงดูดเรามากที่สุดได้เลยจ้า โอเค มาถ้าเลือกได้แล้วไปดูเฉลยกันเลยนะจ๊ะเริ่มเลย มาคนที่เลือกสำรับแรกก่อนนะคะสำรับนี้นะไปดูกัน ว่าคนที่คุณอยากถามถึงนะจ๊ะเขาจะเป็นแฟนที่ดีในอนาคตของคุณได้ไหมจะทำอะไรเพื่อเราบ้างนะคะนะไปดูกัน
วิ่งล่าเกะกะ มันไม่คล่องตัวนะขับรถอ่ะ แล้วมันไม่
ไปดูกันเลยจ้า
แม่สอน แม่เขาสอน
ใบแรกนะคะ Queen of Cups นะคะราชินีถือถ้วย
เขาห้ามฝนโดนเลย
สำหรับคนคนนี้นะคะแน่นอนโนเท่าที่ดูเขาก็ค่อนข้างจะเป็นแฟนที่ดีของคุณในอนาคตได้ เขาคือแม่หมอสัมผัสได้ถึงความไม่ค่อยเอาไหนอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยมันมีความเป็นไปได้ว่าคนที่คุณมาถามถึงนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยเอาไหนเนาะเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าตามใจตัวเองทำอะไรตามใจตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ สู้หรือบากบั่นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่แต่พอมาเจอคุณนะคะเขาจะพยายามในสิ่งที่เขาแบบไม่เคยพยายามมาก่อนเลยเขาจะทำแบบทำเพื่อคุณถ้าเขาเคยเป็นคนขี้เกียจเคยเป็นคนแบบว่า ชิลๆปล่อยไปตามชีวิตอะไรอย่างเงี้ยของเขาไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรเลยพอมาเจอคุณนะเขาจะมีการวางแผนในชีวิตมากขึ้นจะมีการทำทุกๆอย่างให้ดีขึ้นเพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ จริงๆแล้วทั้งที่จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนชิลๆเนาะอย่างที่บอกเป็นคนสบายๆชอบอะไรสบายๆหาเงินอะไรมาได้ง่ายๆแต่ว่าเมื่อเขามาเจอคุณเมื่อเขาจะทำเพื่อคุณอะไรเงี้ยเขาจะทำในสิ่งที่เขาแบบไม่เคยเป็นมาก่อนจากที่เคยขี้เกียจเขาก็อาจจะขยันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะว่าไปเขาก็ค่อนข้างเป็น มีแนวโน้มจะเป็นแฟนที่ดีในอนาคตของคุณเนาะตามความสามารถของเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ สิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองอะไรเงี้ยเนาะหาเงินให้มากขึ้น มีวิธีคิดที่จะแบบ ทำงานมีวิธีคิดมีลู่ทางอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบว่ามีรายได้มีเงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้คุณเพราะเขาเชื่อว่าคนเราอย่างเงี้ยพออยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันแค่ความรักหรือความเอาใจใส่อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่พอนะมันอาจจะต้องมีเรื่องเงินมีความพร้อมทางด้านรายได้เงินทองอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่ามาเติมเต็มเพื่อมาแบบทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเนอะเขาก็จะมีความคิดอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเป็นคนอ่อนไหวมาเป็นคนอย่างที่บอกเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่า เรื่อยๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเย็นๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยของเขาไปแต่เขาก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่คนอย่างเขาจะทำได้นั่นเองจ้าและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาวสำรับนี้นะ เป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็แอดไลน์มาได้เลยตาม ID ไลน์ที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้านะ โอเคปะไปกันต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะจ๊ะปะ คนที่เลือกสำรับที่สองค่ะสำรับนี้นะ ไปดูกัน เขาจะเป็นแฟนที่ดีของคุณในอนาคตได้ไหมนะคะ และจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง
แล้วรถเผามันไม่มีใครเป็น
ป่าดูกัน ใบแรกนะคะหล่นมาแล้วนะ3ไม้นะจ๊ะ แม่หมอมีความสัมผัสได้ว่าคนนี้ต้องเป็นแฟนที่ดีในอนาคตของคุณแน่นอน เขาค่อนข้างที่จะมองอนาคตโน้ระหว่างคุณและเขานะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย แบบในอนาคตเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคุณอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ นึกถึงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่กับคนคนนี้นะ คุณไม่ต้องกลัวลำบากอะไรแน่นอน เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบว่าตั้งใจทำมาหากินอะไรหนักเอาเบาสู้ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาเรียกหนักเอาเบาสู้ใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือแบบว่า ไม่ใช่คนที่เหมือนกับแบบว่าไม่เอาไหนเป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้นำและคุณพึ่งพาเนาะคุณพึ่งพาอาศัยเขาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะคนคนนี้เป็นคนจะเป็นแฟนที่ดีในอนาคตของคุณได้แน่นอนสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณนะคะคือสร้างรากฐานเนาะของชีวิตให้มั่นคงอะไรเงี้ยมากขึ้นทำหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นเพื่อที่เขาจะเป็นหลักเนาะเป็นหลักในชีวิตคุณเป็นผู้นำให้คุณในอนาคตได้แบบนี้นั่นเองจ้า และนี่นะคะคือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้นะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็เหมือนเดิมทักมาได้เลยตาม ID Line นะคะแอดไลน์มาได้เลยที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้าใครอยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมเนาะ
เอาว่าไม่อยู่
โอเคไปกันต่อเลยนะจ๊ะคนที่เลือกสำรับที่ 3นะคะ
ก็ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
สำรับนี้จ้ามาไปดูกัน
ที่ไหนประเทศไทยวะเนี่ยไม่ใช่อะ
คนที่คุณอยากถามถึงคนคนนี้นะจ๊ะ เขาจะเป็นแฟนที่ดีของคุณในอนาคตได้ไหมนะคะและจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง
เจียนเจียน คิดเจียน ไม่ใช่เมืองไทยหรอก ไม่ใช่เมืองไทย
ใบแรกตกมาแล้วนะคะ10ดาบ
เป็นสถานที่ เหมือนเมืองไทย
เอาจริงๆป่ะสำหรับคนคนนี้นะแม่หมอต้องขอพูดตรงๆแล้วกันแต่ว่าก็อย่าเอาไปอินไปซีเรียสแล้วกันก็ดูความจริงประกอบเนาะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะนะอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเป็นเรื่องของเราจริงๆแล้วกันเท่าที่ดูตามหน้าไพ่อะไรแบบนี้แล้วกันเนาะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้มีความเป็นเด็กเนาะมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่ผู้นำสำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยมากเท่าไหร่อาจจะเป็นคนที่ยังนึกถึงตัวเองเป็นหลักยังมีความแบบว่า ยังไงอ่ะเหมือนกับแบบคุณต้องเอาใจเขาอ่ะคุณต้องเอาใจเขาคุณต้องแบบว่าง้อเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าเขายังแบบไม่มีความพูดถามว่าเขาจะทำ จะเป็นแฟนที่ดีในอนาคตของคุณได้ไหมมันอาจจะยังไม่ได้เป็นเท่ากับที่คุณคาดหวังหรือคิดไว้อย่างที่บอกว่าเขามีความเป็นเด็กเขาอาจจะเอาแต่ใจเขาอาจจะเหมือนกับแบบว่า คิดถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักอยู่ไงยังเป็นผู้นำให้คุณไม่ได้มากพออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วค่ะ อาจจะเป็นคนที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ดีเท่ากับที่คุณคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ สิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณในอนาคตได้ มันเหมือนกับว่าเขาเดินไปพร้อมๆคุณนะเนาะเหมือนเดินไปพร้อมๆกันเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการที่จะแบบว่าทำอะไรให้มันแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยก็คือไปเรื่อยๆปล่อยไปตามปัจจุบันขณะอะไรเงี้ยปล่อย ไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่ได้วางแผนอะไรเลยก็คือไปเรื่อยๆเรื่อยๆกับคุณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาก็เป็น เขาก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เขาอาจจะยังเป็นแฟนที่ดีเท่าที่คุณคาดหวังหรืออยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองถ้าคุณต้องการที่จะคบกับเขาไปแบบเรื่อยๆไม่ซีเรียสอะไรเดินไปพร้อมๆกันคบกันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เลยได้เลยนะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้นะ โอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมานะคะอยากถามอะไรเพิ่มเติมอยากจะเจาะลึกหรือดูอะไรอีกนะคะก็ทักมาได้เลยหรืออยากดูให้แน่ใจว่าเรื่องจริงของเราเป็นยังไงนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยตามID ไลน์ค่ะช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันต่อได้จ้าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะได้รับคำทำนายที่จุใจกันไปนะจ๊ะ